สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBangEanนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อนแชทหรือไม่ให้แชทมาแสดงครับ ในแอปพลิเคชัน Line นะครับ เพื่อบางทีนะครับเพื่อนๆบางท่านนะครับ ไม่อยากให้ ใครมารู้นะครับว่าเราแชทกับใครไว้บ้างนะครับ ในแชท Line นะครับเผื่อบางทีอาจจะเป็นความลับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็ให้เปิดไปที่แอป Line นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปเลื่อน ให้มาคลิกที่ แชทตรงนี้นะครับ คำว่าแชทตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเข้าสู่หน้าแชทนะครับ ของใครที่ได้แบ่งหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกที่ โฟลเดอร์ของเพื่อนนะครับ ก็ให้เรามาเลือกเพื่อนนะครับ ว่าเราต้องการจะซ่อน แชทของเพื่อนคนไหนนะครับเผื่อบางทีเป็นความลับหรือว่าไม่อยากให้ใคร รู้นะครับว่าเราแชทอยู่กับ ใครนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม ขอ ยกตัวอย่างสักหนึ่งคนนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกเพื่อนคนนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มาแสดงที่หน้าวอลตรงนี้อีกนะครับ ก็ให้เราคลิกค้างไว้ตรงนี้นะครับ คลิกค้างไว้ที่รูปของเพื่อนนะครับ แล้วก็ระบบก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกนะครับว่าเราไม่แสดงหรือว่า ปิดแจ้งเตือนแล้วก็ปักหมุดแล้วก็ให้ลบนะครับ ก็ให้เราเลือกคำว่าไม่แสดงนะครับ ก็กดคำว่าไม่แสดงเลยครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ทางระบบ LINE ก็จะขึ้นข้อความมา บอกเรานะครับว่าข้อความในแชทจะไม่ถูกลบนะครับ ก็แสดงว่าเมื่อเรา คลิก คำว่าไม่แสดงเพื่อนตรงนี้นะครับ ข้อความทั้งหมดก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะไม่ถูกลบไม่ถูกอะไรครับ เราเพียงแค่ไม่แสดง เพื่อนคนนี้ในหน้าแชทของเรานั่นเองนะครับ เราก็กดคำว่าไม่แสดงนะครับ ไม่แสดงก็เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าจะไม่มีเพื่อนคนนี้อีกแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะกลับไปแชทกับเพื่อนคนนี้อีกครั้งนะครับ ทำยังไงครับ ก็เราให้มาพิมพ์ในช่อง ค้นหาตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อของเพื่อนคนที่เรา คลิก ไม่แสดงไว้เมื่อตะกี้นะครับ ลองดูครับ ลองพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่ออยู่ดูนะครับ นะครับ เพื่อนของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ คนที่เรา ทำการไม่ให้แสดงเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ให้เราคลิก กดที่เพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดที่รูปของเขานะครับ แล้วก็ ให้เราคลิกที่ คำว่าแชทตรงนี้นะครับ โอเคครับเห็นไหมครับแชทก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถึงทีนี้ก็ให้เรากลับไป back ดูนะครับ back กลับไปนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนคนนี้ก็จะกลับมาอยู่ในหน้า wall ในหน้าแชทของเราแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่ถูกยกเลิก จากการซ่อนนะครับ ก็จะกลับมาอยู่บนหน้าแชทปกตินะครับ ถ้าหากว่าจะซ่อนอีกก็ทำเหมือนในลักษณะเดิมนะครับ ก็ลักษณะเหมือนตะกี้นะครับ ให้เราคลิกค้างไว้นะครับ ก็ให้กดคำว่าไม่แสดงนะครับ ก็จะมีข้อความเตือนนะครับ บอกว่าข้อความในแชทจะไม่ถูกลบนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าไม่แสดงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการซ่อนแชทบุคคลนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้โชว์ในหน้าฟีด ไลน์ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ